สวัสดีครับพี่น้องกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องสวตเล่เล่าเรื่องนะพี่น้อง โอเคพี่น้องวันนี้ เรายังอยู่ในซีรีส์ที่ว่าด้วย กษัตริย์แห่งอิสราเอลและยูดาห์นะพี่น้องวันนี้เราก็มาถึง กษัตริย์ที่มีชื่อว่า อาหัสนะพี่น้องอาหัสของยูดาห์นะพี่น้อง เรื่องราวของ พระราชา อาหัสนะพี่น้องอาหัสอยู่ใน2พงศ์กษัตริย์ บทที่16ข้อที่1ถึง20แล้วก็อิสยาห์เองก็เคย พูดในบทที่7ของพระธรรมอิสยาห์ข้อที่1เป็นต้นไป แล้วก็สามารถไปดูได้นะพี่น้องเรื่องของ อาหัส แกทำอะไรบ้างนะฮะพี่น้อง โอเควันนี้ที่ผมจะมาเล่าให้กับพี่น้องฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของ พระราชาอาหัสเนี่ย มีอยู่4เรื่องใหญ่ๆพี่น้องโอเค ก็เข้าเรื่องกันเลยว่าอาหัสทำอะไรบ้างนะพี่น้อง4เรื่องใหญ่ๆที่เราเห็นที่นี่มีอะไรบ้างก็คือ ที่เราเห็นประการแรกก็คือท่านเนี่ย เป็นกษัตริย์องค์หนึ่งของคนอิสราเอล ของคนยูดาห์นะฮะถ้าพูดง่ายๆก็คือของคนยูดาห์เพราะอิสราเอลอยู่ทางเหนือใช่ไหมฮะ คนยูดาห์อยู่ทางใต้เพราะฉะนั้น กษัตริย์อาหัสเนี่ยเป็นกษัตริย์ทางใต้ เพราะฉะนั้น กษัตริย์ทางใต้เนี่ยส่วนมากจะเป็นกษัตริย์ที่ดีนะพี่น้องดี หรือว่าถ้าไม่ถือว่าเป็นกษัตริย์ดีก็ ถือกับว่าไม่ถึงกับว่าจะเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายสักทีเดียวนะแต่ว่า เท่าที่ผมศึกษาดูนะฮะพี่น้อง ผมได้เห็น กษัตริย์อาหัสคนเนี้ยเป็นกษัตริย์ที่ กระทำสิ่งที่ บรรพบุรุษของเขาไม่เคยกระทำมาก่อนนะฮะประการแรกนะที่เราเห็น ประการที่สองที่เราเห็นก็คือว่าการถวายโอรสให้ลุยไฟพี่น้อง และประการที่สาม ที่เราเห็นก็คือการถวายสัตวบูชาเครื่องหอม บนปูชนียสถานสูง และเนินสูง แล้วยังไม่พอ ตอนใต้ต้นไม้เขียวสดแกก็จะมี การเผาสัตวบูชานะฮะพี่น้องนี่คือสิ่งที่ กษัตริย์องค์นี้กระทำซึ่งไม่เหมือนกษัตริย์องค์ก่อนนะพี่น้อง และก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นณเวลานี้ก็คือว่าเรื่องราวของ รัชกาลอาหัสก็คือว่า อาหัสเนี่ย ตอนที่แกได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยเราได้เห็น คน อิสราเอลก็คือคนยูดาห์เนี่ยทางใต้เนี่ย ถูกโจมตีล่อดั้งนะพี่น้อง นะฮะ ทางเหนือ ถูกโจมตีโดยกษัตริย์ซีเรีย ที่มีชื่อว่าเรซินนะฮะ และกษัตริย์แห่งอิสราเอลที่มีชื่อว่าเปคานะแต่ทั้งที่ เปคาก็เป็นคนอิสราเอลแต่ว่าเขาอยู่ทางภาคเหนือนะพี่น้อง แล้วก็ ทางใต้มีใครก็คือว่าเอโดม และ พวกฟิลิสเตียนนะฮะ แกถูกโจมตีทั้งสี่ด้านนะฮะทั้งเหนือทั้งใต้นะฮะ แกไม่มีทางเลือกสุดท้ายแกก็ต้อง นำเงินจากพระวิหารนะฮะเอาไปถวายให้กับ ส่งสวยให้กับ กษัตริย์แห่งอัสซีเรียเพื่อที่จะมาช่วยเขาในการ โจมตีกับศัตรูเขาโอเคพี่น้องอันนี้คือสี่เรื่องใหญ่ๆที่ เราเห็นโอเคเราจะเข้าเรื่องกัน มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะพี่น้องประการแรกที่เราได้เห็นที่นี่ก็คือว่า ในข้อที่2ของบทที่16 2พงกษัตริย์บอกว่าไง อาหัสมีพระชนมายุ20 พรรษาเมื่อพระองค์ทรงเริ่มครอบครองและทรง ครอบครองในกรุงเยรูซาเล็ม16 ปี พระคัมภีร์บอกว่า พระองค์ไม่ได้ทรงกระทำสิ่งที่ชอบนะพี่น้อง พระองค์ไม่ได้ทรงกระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตร พระเยโฮวาห์พระเจ้าของพระองค์ ดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ ได้ทรงกระทำอันนี้คือสิ่งแรกที่เราได้เห็น ก็คือเขาไม่ได้ทำสิ่งที่ชอบ ในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่เขากลับไปทำสิ่งที่ ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า สิ่งชั่วร้ายที่เขาทำในสายพระเนตรของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งเราสามารถดูและก็เห็นได้ในข้อที่ 14 ของบทที่ 16เนี่ยพี่น้อง บอกว่าไง และพระองค์ทรงย้ายแท่นบูชาทองสำริดซึ่งอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ออกเสียจากข้างหน้าพระนิเวศ จากสถานที่ระหว่าง แท่นบูชาของพระองค์และพระนิเวศของพระเจ้าและตั้งไว้ทางด้านเหนือแห่งแท่นบูชาของพระองค์ คือแกได้มีการ เอา ยกย้ายนะฮะ แท่นบูชา ซึ่ง คนอิสราเอลกษัตริย์องค์ก่อนไม่ได้มี ปฏิกิริยาแบบนี้นะที่จะไปยกย้ายแท่นบูชาสำหรับในพระวิหารของพระเจ้าแต่อันนี้คือสิ่งที่ พอนะฮะ อาหัสองค์นี้แกได้ขึ้นครองราชย์ แกได้กระทำสิ่งเหล่านี้แกทำเพื่ออะไรก็เพราะว่าพระคัมภีร์ว่าแกทำเพื่อเอาใจนะฮะเอาใจ พระราชาแห่งอัสซีเรียเพราะคนอัสซีเรียเขาไม่ได้ถือ พระเจ้าเหมือนคนอิสราเอลนะพี่น้องทั้งเหมือนคนยูดาห์เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามเอาใจโดยการทำสิ่งที่ ให้แตกต่างนะจาก พระราชาองค์ก่อนนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็น แล้วก็ประการที่สองที่เราได้เห็นที่นี่ก็คือว่า เขาได้ถวายโอรสของเขาให้ลุยไฟด้วยพี่น้อง โอเคไหมพี่น้อง ในข้อที่3นะถ้าเราไปดูเราก็จะเห็นว่า แต่พระองค์ทรงดำเนินตามทางของ พระราชาแห่งอิสราเอล พระองค์ถึงกับ ทรงถวายโอรสของพระองค์ให้ลุยไฟเป็น เครื่องบูชา ดังกระทำอันพึง น่าเกลียดน่าชัง ของประชาชาติซึ่งพระเจ้าได้ทรงขับไล่เสียให้พ้นหน้าประชาชน อิสราเอล ก็คือพี่น้องตอนเนี้ยถ้าเราเข้าไปดูเรื่องราวณข้อที่13นี่ก็คือ พิธีการที่ คนอิสราเอลทางท่านเหนือเขากระทำ อยู่หนึ่งอย่างก็คือให้นะฮะ ประชากรของตนหรือว่าบุตรของตนเนี่ยให้ลุยไฟ นะฮะ พี่น้องคือเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านี้พี่น้องคือ ทุกวันนี้ก็มีนะพี่น้องไม่เพียงแต่ ในสมัยตะกอนนะ ทุกวันนี้ก็มี การลุยไฟเพื่อ ชำระบาปใช่ไหมฮะ เพื่อถวายเทพเจ้าเนี่ย ไม่เพียงแต่ในแถบยุโรปนะพี่น้องทุกวันนี้ในประเทศไทยเราก็มีนะฮะ ในประเทศไทยเราก็มีประเทศจีนก็มีและประเทศอื่นๆก็มีเยอะ คือเราสามารถมองเห็นได้ที่นี่ก็คือว่า พิธีการเราเนี่ย มันมีอยู่ตั้งแต่อดีตกาลแล้วพี่น้องไม่ใช่มันเพิ่งมาบังเกิดใหม่นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ เราได้เห็นว่าที่จริงเนี่ยพระเจ้าของคนอิสราเอลนะที่มีชื่อว่าพระเจ้าพระเยโฮวาห์เนี่ย พระองค์ไม่ได้ทรงให้ มีพิธีการเหล่านี้ไม่จำเป็นนะพี่น้องไม่จำเป็นที่จะต้องมีการให้บุตรหลานของตนไปลุยไฟเพื่อ รับการอภัยโทษหรือทำให้ตนเองบริสุทธิ์หรือว่าทำให้ ตนเอง ถูกล้าง จากความผิดความบาปที่มากมายอย่างนั้นไม่ใช่นะพี่น้อง ไม่ได้ทำให้เป็นผลดีกับ คนทั้งคนลุยกับบรรพบุรุษว่าไงพี่น้องคือ พี่น้องลองคิดง่ายๆไหมถ้าสมมติว่าคนหนึ่งมันต้อง เดินผ่านเท่าทางนะพี่น้อง ทางไฟที่ยังมีไฟลุกอยู่ อย่างน้อยๆก็ต้องมีอาการเจ็บปวดใช่ไหมพี่น้องคือทำนองของพระเจ้าคือพระเจ้าไม่ต้องการที่จะให้ลูกหลานของพระเจ้าเนี่ย จะต้องเจ็บปวดโดย ไม่จำเป็นนะพี่น้องนะฮะ แต่ว่าที่นี่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราเห็นที่นี่ก็คือว่า อาหัสเนี่ย ถวายบุตรของตนเองให้ลุยไฟดังศาสนาที่อยู่รอบด้าน ของอิสราเอลนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อาหัส ได้กระทำ เป็นสิ่งที่ ไม่พอพระทัยของพระเจ้านะฮะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นที่นี่ก็คือ เขาเนี่ยได้ ถวายนะฮะประการที่3นะ ได้ถวายสัตวบูชาและเผาเครื่องหอมบูชา บน ที่อะไร ปูชนียสถานสูง นะฮะ ปูชนียสถานสูงเนี่ยมันเป็นของ พระเจ้าของคนอิสราเอลทางเหนือซึ่ง ถูกสร้างขึ้นโดย เยโรโบอัมกษัตริย์องค์ที่หนึ่งของอิสราเอลนะฮะ แล้วก็ อันนี้คือที่เราได้เห็นตอนนี้ก็คือว่า อาหัสเนี่ยเป็นนางพิธีการเหล่านั้นนะมาใช้ทางใต้ของประเทศอิสราเอลก็คือเมืองหลวงของ เยรูซาเล็มนะแถบนั้นนะแล้วก็ เขา ทำอะไรอีก เขามีการถวายบนเนินสูงเกือบทุกเนินด้วยพระคัมภีร์ว่างั้นแล้วก็ ที่ใต้ต้นไม้เขียวสดเกือบทุกต้นก็จะมีพิธีการเหล่านี้ ก็คือมันเป็นสิ่งที่ ไม่จำเป็นต้องกระทำนะถ้าเรามองใน ด้านของพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราทำสิ่งเหล่านั้นแล้วก็อีกประการหนึ่งที่ ถ้าเราเรียนเรื่องของ คนที่จะสามารถเข้าไปทางพิธีการทาง ความเชื่อในพระวิหารก็คือ จะต้องเป็นพวก บุโรหิตที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งไว้เท่านั้นด้วยพี่น้องแต่ว่าที่เราเห็นที่นี่ก็คือว่าเนื่องจากว่า อาหัสนะฮะแกไม่ได้อยู่ใน ข้อระเบียบของ ธรรมบัญญัติของโมเสสหรือของบ้านเมืองนะแกได้กระทำสิ่งเหล่านี้โดยพระกายของแกนะ แล้วก็ เพราะมันเป็นการไม่ได้เป็นการถวายเกียรติพระเจ้าเพราะฉะนั้น สิ่งที่ตามมาก็คือว่าแกเนี่ยถูกโจมตีรอบด้าน นะ จะ ทางเหนือก็มีอยู่สองพวกที่พร้อมที่จะมาโจมตีตนเองทางใต้ก็มี สองพวกพร้อมที่จะมาโจมตีตัวเองแล้วก็มาโจมตีตัวเองจริงๆด้วยนะแต่ว่า พระเจ้าก็ยังเห็นใจ อาหัสนะ โดยพระเจ้าก็ทรงใช้อิสยาห์นะฮะที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราไปดูในอิสยาห์บทที่7แล้วก็จะเห็นว่าอิสยาห์ซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะก็ได้มาให้กำลังใจกับอาหัสว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะขึ้นมาโจมตีท่านแต่เขาก็จะ ไม่เอาชนะเจ้าได้นะพระคัมภีร์บอกว่าไอ้พวกนั้นก็เหมือนกับ เศษไม้ที่อยู่ในกองไฟที่ ไม่นานก็จะมอด ไปนะไหม้แล้วก็จะมอดไปแล้วก็ในที่สุดก็ไฟจะดับพระคัมภีร์ก็ ใช้อิสยาห์เนี่ยมาหนุนใจนะฮะ อาหัสนะ สี่ชาติที่มาโจมตีอาหัสณเวลานี้มีใครบ้างก็คือมี กษัตริย์ แห่งซีเรียที่มีชื่อว่าเรซินนะพี่น้อง กษัตริย์แห่งซีเรียที่มีชื่อว่าเรซินและก็กษัตริย์แห่ง อิสราเอลนะฮะ คนอิสราเอลด้วยกันนะแต่ว่าเป็นคนทางเหนือที่มีชื่อว่าเปคานะฮะ ก็มารบกับ อาหัสนะฮะทางเหนือ และทางใต้มีใครก็คือว่าทางใต้ก็มีเอโดม กับพวกฟิลิสเตียนอีกนะพี่น้องที่ออกมา รบนะฮะทางศึกสงครามกับอาหัส อันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็นนะฮะ แล้วก็ กษัตริย์อาหัส ก็ถึงแก่ กรรมนะฮะถึงแก่กรรมเพราะว่า ถึงเวลานะฮะที่ พระเจ้าได้ กำหนดไว้สำหรับเขาเขาจะได้ครองราชย์ประมาณ16 ปีหลังจากนั้นเขาแกก็จะล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของเขา พระคัมภีร์ว่าอย่างนั้นนะพี่น้อง ฉะนั้นที่ผมได้มาเล่าให้กับพี่น้องฟังในวันนี้นะพี่น้องถ้าเราอ่านดูก็ค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ ผมก็ สามารถมันนำมาเป็นข้อสรุปสั้นๆนะ ซึ่งเป็นเวลาที่สร้างด้วยนะเท่าที่เล่ามาก็คือ เรื่องของอาหารเนี่ย เล่าให้เราสร้างดีกว่าเพราะว่าเรามากก็มีมากนะพี่นะแต่สร้างก็ไม่ใช่ว่าตัดทิ้ง ไปอะไรที่มันไม่จำเป็นไม่ใช่นะพี่ไอ้ที่จำเป็นก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะโอเคพี่น้อง ในวันนี้ก็คงจะมีเรื่อง ที่เราได้เห็นจากสี่เรื่องใหญ่ๆ จาก ราชการอาหารก็คือว่า พอแกได้ขึ้นของราชย์ แกก็ไม่ได้ทำสิ่งที่ ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้านะ แล้วก็ ประการที่สองก็คือแกเนี่ยได้ถวายโอรสของตนให้ลุยไฟนะพี่น้อง ซึ่งเป็นพิธีการทาง ศาสนามันซึ่งไม่ใช่ของคนอิสราเอลนะแล้วก็ แกก็ได้ทำการ ถวายเครื่องสักการบูชานะฮะด้วย ตัวของท่านเองนะซึ่งไม่ได้เป็นการถวายสักการบูชาแบบ ธรรมบัญญัติของโมเสสนะพี่น้อง แล้วก็ การที่สี่ที่เราเห็นที่นี่ก็คือว่า อาหัสเนี่ยถูก โจมตีรอบด้านนะฮะ ในที่สุดอาหัสก็ ถึงแก่ มรณาการเนาะอันนี้คือสิ่งที่ ได้มาเล่าสู่กันฟังนะโอเคพี่น้องสัปดาห์หน้า เราจะมาดูเกี่ยวกับ เรื่องของกษัตริย์ องค์ต่อไปนะฮะ น่าจะเป็นกษัตริย์แห่ง อิสราเอลทางเหนือซึ่งมีชื่อว่าโฮเชยานะพี่น้อง สัปดาห์หน้านะพี่น้อง มันเป็นเรื่องที่ น่าตึง ตาตึงใจเลยทีเดียวพี่น้องเชิญชวนพี่น้องนะฮะที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฟังนะ พี่น้องสามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะพี่น้อง โอเควันนี้ก็เราจะ จบเพียงเท่านี้เราจะอธิษฐาน กับพระเจ้าสักครู่หนึ่งพี่น้อง พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในวันนี้ที่พระองค์ทรงประทานให้ข้าพระองค์ได้มีเวลา มาเล่าเรื่องของพระราชาแห่ง ยูดาห์ซึ่งมีชื่อว่าอาหัสและเราได้เห็น สิ่งที่อาหัสได้กระทำที่นี่ก็คือไม่ได้เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ เพราะฉะนั้นเมื่อคนเรา ทำผิดพลาดไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์เรามักจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ถูกศัตรูรอบด้านสามารถโจมตีหรือ ทำให้เรา อยู่ไม่เป็นสุข ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรข้าพระองค์ที่จะมีเรี่ยวแรงกำลังและเวลา ในการที่จะเล่าเรื่องกษัตริย์องค์ต่อๆไป และอวยพระพรสำหรับพี่น้องที่เข้ามาดูเข้ามาฟังเข้ามาชมด้วยข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์เชื่อว่าสาระ ไม่มากก็น้อยเมื่อเราได้มาศึกษาพระวจนะของพระองค์พระเจ้าเวลานี้ข้าพระองค์ยังคิดถึงสำหรับพี่น้องมากมาย ที่อยู่ทางเหนือ ที่ซึ่งณเวลานี้แม้แต่ตัวเมืองเชียงใหม่ก็มี อุทกภัยซึ่งน้ำป่า ได้ทะลักเข้าในตัวเมืองเชียงใหม่ พระเจ้าเราได้เห็นถึงความ ยากลำบากที่ คนเชียงใหม่ต้องได้ประสบคนในจังหวัดเชียงใหม่ พระเจ้าเราได้เห็นถึง การที่เราต้องสูญเสียทรัพย์สิน หรือความ สะดวกสบายมากมายข้าแต่พระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือพี่น้องเหล่านั้นที่ต้องประสบกับอุทกภัยโปรดนำพวกเขาที่จะ ไม่สิ้นหวังและไม่ผิดหวัง มากจนกระทั่ง ไม่อยากจะมีชีวิตแต่ข้าพเจ้า พระเจ้าข้าพเจ้าขอให้พระเจ้าทรงโปรดช่วยพวกเขาที่อยากจะมีชีวิตต่อไปถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรเขาและให้เขาได้รู้จักกับพระองค์เจ้ามากยิ่งขึ้นด้วย ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์อธิษฐานฝากสิ่งเหล่านี้กับพระองค์กราบทูลในพระนามของพระเจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรทุกคนครับพี่น้อง